เว็บไซต์ถูกโจมตี ถ้าไม่อยากเสียใจ คุณต้องทำแล้วก็รู้สิ่งนี้นะคะ สิ่งนั้นคือการ backup ข้อมูลนะคะสำหรับการ backup ข้อมูลมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ แบบแรกคือเราซื้อแพ็กเกจเกี่ยวกับการ backup ทางบริษัทที่ให้เช่าพื้นที่นะคะ แล้วก็แบบที่ 2 คือการ backup ข้อมูลทั้งหมดมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อแพ็กเกจในการ backup ทางบริษัทให้เช่าพื้นที่นะคะ สิ่งนั้นที่คุณต้องทำคือคุณต้อง backup ข้อมูลทั้งหมดมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าถูกโจมตีคืออย่างเบาสุดก็แค่โดนไวรัสอะไรพวกเนี้ย บางบริษัทเขาก็จัดการให้ บางบริษัทเราก็ต้องซื้อโปรแกรมเพื่อที่จะไปจัดการเองนะคะ แต่ถ้าเคสอย่างหนักสุดถูกโจมตีแบบโดนเรียกค่าไถ่เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดโดนเข้าโปรแกรมโดนเข้ารหัส ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เคสนี้เป็นเคสที่ ต้องบอกว่าน้อยบริษัทที่จะรับผิดชอบในข้อมูลที่หายไปที่เอากลับมาไม่ได้นะคะ อย่างเบาๆที่เขารับผิดชอบก็ให้เราใช้พื้นที่ฝากข้อมูลฟรีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องจ่ายคือเรายังคงต้องจ่ายเรื่องค่าโดเมนเนมสำหรับคลิปนี้ที่พี่มาแชร์เพราะว่าพี่เคยเจอมาจากบริษัทหนึ่งนะคะที่พี่ไปทำเว็บไซต์ไปฝากข้อมูลเช่าพื้นที่ แล้วก็บริษัทโดนหนักมากโดนเรียกค่าไถ่คือทุกเซิร์ฟเวอร์คือเดี้ยงหมดเลยนะคะเราณตอนเนี้ยคือเขาก็ไม่สามารถเอาข้อมูลกลับมาได้ สิ่งที่เขารับผิดชอบคือแค่ให้เราใช้พื้นที่ทำเว็บไซต์ได้เหมือนเดิม แต่เรายังคงต้องจ่ายค่าโดเมนเนมนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้อง backup ข้อมูลทั้งหมดของเว็บไซต์นะคะ มาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับส่วนตัวปิวอะคือปิวก็ backup ข้อมูลอยู่แล้ว แต่มันมีเหตุสุดวิสัยแค่เสี้ยวหนึ่งอะคือต้องยอมรับเลยค่ะว่าข้อมูลแบบหายหมดเลยค่ะ5เว็บยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืม backup ข้อมูลเว็บไซต์นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็เมนบอกปิวด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรไงก็เมนถามได้เลยนะคะ หรือว่ามือใหม่ที่ทำเว็บไซต์ กลัวจะถูกโจมตีก็ทัก inbox มาได้นะคะปิวรับดูแลเรื่องการทำเว็บไซต์ ดูแลเว็บไซต์ support ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า